ลองนึกภาพตามนะคะ มีพระภิกษุสามรูปกำลังนั่งสมาธิอยู่ แต่ว่าเป้าหมายของแต่ละท่านนี่ไปคนละทางกันเลย
อืม ครับ
รูปแรกเนี่ยท่านต้องการแค่การหลุดพ้นจากทุกข์ของตัวเอง ตามแนวทางดั้งเดิมเมื่อ 2,500 ปีก่อน
ครับผม
รูปที่สองท่านตั้งใจเลยว่าจะไม่ยอมเข้านิพพานจนกว่าจะช่วยให้ทุกชีวิตพ้นทุกข์ได้หมดก่อน
โอ้โห
ส่วนรูปที่ 3 ท่านกำลังฝึกฝนวิชาลับที่เชื่อว่าจะทำให้ตรัสรู้ได้ในชาตินี้เลยค่ะ
นั่นแหละครับ คือคำถามที่สำคัญที่สุดเลยว่าคำสอนจากต้นธารเดียวกันแท้ๆเนี่ย มันแตกออกมาเป็นสามสายที่ดูเหมือนจะไปคนละทางกันเลยได้ยังไง
นั่นสิคะ
คือเรื่องทั้งหมดมันเริ่มขึ้นหลังปี 483 ก่อนคริสตกาลนะครับ ตอนที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานไป
แล้วประเด็นคือท่านไม่ได้แต่งตั้งผู้สืบทอดไว้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ไม่ได้แต่งตั้งใคร ไม่ได้มีคัมภีร์ที่เขียนไว้ชัดเจน ทุกอย่างคืออาศัยการท่องจำแล้วก็บอกเล่ากันปากต่อปากล้วน
พอไม่มีศูนย์กลางที่ชัดเจนแบบนั้น พอศาสนาพุทธเริ่มเดินทางออกจากอินเดียไปเจอกับวัฒนธรรมใหม่ๆ ภาษาใหม่ๆ มันก็คงต้องปรับตัวใช่ไหมคะ
ๆ แน่นอนครับ
อย่างในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้บ้านเราก็กลายเป็นสาย Theravada ที่เน้นการรักษารูปแบบเดิมๆเป๊ะ พอไปถึงจีน ญี่ปุ่นเกาหลี ก็กลายเป็น Mahāyana ที่มองภาพกว้างขึ้น
อืม
แล้วพอขึ้นไปบนยอดเขาสูงของทิเบตก็เกิดเป็น Vajrayana ที่ดูลึกลับแล้วก็ทรงพลังมาก
ใช่เลยครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่า อะไรคือหัวใจของแต่ละสายธารนี้ แล้วทำไมความแตกต่างหลากหลายแบบนี้ มันอาจจะไม่ใช่จุดอ่อน แต่เป็นจุดแข็งที่สำคัญที่สุดของพุทธศาสนาก็เป็นได้ครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มที่พี่ใหญ่สุดก่อนเลย Therวาทหรือวิถีแห่งผู้อาวุโส เรื่องราวมันเริ่มต้นเกือบ 2,500 ปีหลังพระพุทธเจ้าปรินิพพาน ตอนนั้นที่อินเดียสถานการณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
เรียกว่ากำลังวิกฤตเลยครับ ศาสนาพุทธในอินเดียกำลังถูกท้าทายอย่างหนักเลย จากการฟื้นตัวของศาสนาฮินดู
อ๋อค่ะ
ไหนจะการรุกรานจากภายนอกอีก แล้วที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือคำสอนที่ท่องจำกันมาหลายร้อยปีเนี่ย มันกำลังเสี่ยงที่จะผิดเพี้ยน หรืออาจจะหายไปตลอดกาล
น่ากังวลมากเลยนะคะ
ครับ พระเจ้าอโศกมหาราชทรงเล็งเห็นปัญหานี้ ภารกิจที่พระองค์มอบให้พระมหินเถระ ซึ่งเป็นพระโอรสของพระองค์เอง ให้เดินทางไปเกาะลังกา มันเลยไม่ใช่แค่การไปเผยแผ่ศาสนาธรรมดา
แต่มันคืออะไรคะ
มันคือภารกิจกู้ภัยครับ เพื่อรักษาแก่นแท้ของพุทธศาสนาเอาไว้
โห เหมือนกับการสร้าง safe house ให้คำสอนเลยนะคะ แล้วการพบกันครั้งแรกระหว่างพระมหินเถระกับกษัตริย์ลังกาตอนนั้นก็เป็นตำนานเลย ท่านแสดงธรรมเรื่องจูลหัตถิปัตโทปมสูตร อันนี้สงสัยมาตลอดเลยค่ะ ว่าทำไมต้องเป็นพระสูตรนี้มีความพิเศษยังไงคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ คือในจุลหัตถิปโทปมสูตรเนี่ย มันมีอุปมาที่ส่งพลังมาก
อุปมาว่าอะไรคะ
ท่านเปรียบคำสอนของพระพุทธเจ้า เหมือนรอยเท้าช้างอะครับ ที่มันใหญ่มากจนครอบรอยเท้าของสัตว์อื่น ๆ ได้ทั้งหมดเลย
อ๋อ
มันเป็นการสื่อสารที่ชัดเจนมากว่า พุทธศาสนาเป็นคำสอนที่สมบูรณ์ และครอบคลุมทุกอย่างแล้ว ไม่จำเป็นต้องไปหาจากที่อื่นอีก
เข้าใจเลยค่ะ เป็นการนำเสนอที่เฉียบมาก
พอพระเจ้าเทวานัมปิยติสสะได้ฟัง ก็เกิดความเลื่อมใสอย่างหมดหัวใจเลยครับ นี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้พุทธศาสนาลงหลักปักฐานในศรีลังกาอย่างมั่นคง
แสดงว่าแก่นของ Theravada ก็เลยเน้นไปที่การอนุรักษ์ ไม่ใช่การสร้างสรรค์ คือเชื่อว่าของเดิมดีที่สุดแล้ว หน้าที่ของเราคือรักษามันไว้ให้เป๊ะที่สุด
ถูกต้องครับ และแนวคิดนี้เองที่นำไปสู่การตัดสินใจครั้งประวัติศาสตร์ที่ศรีลังกา ที่เปลี่ยนโฉมหน้าพุทธศาสนาไปตลอดกาลเลย
เดี๋ยวนะคะ หมายความว่า 400 ปีก่อนหน้านั้น ทุกอย่างอยู่แค่ในความทรงจำของคนเหรอคะ ไม่มีหนังสือไม่มีคัมภีร์อะไรเลยเหรอ
ใช่ครับ ตลอด 4 ศตวรรษแรกทุกอย่างอยู่ในความทรงจำของพระสงฆ์ล้วนๆเลย
โห การตัดสินใจจดบันทึกนี่มันเปลี่ยนเกมไปเลยสิคะ
เปลี่ยนเกมจริง ๆ ครับ ที่ศรีลังกานี่เองที่เหล่าพระสงฆ์ทำการสังคายนา แล้วก็จารึกคำสอนทั้งหมดลงในใบลานเป็นครั้งแรก
อ๋อ ว่าแนวทางการปฏิบัติของ Theravada ก็ต้องตรงไปตรงมา ไม่ซับซ้อน เพื่อให้ง่ายต่อการรักษาและสืบทอดด้วยสินะคะ
ใช่เลยครับ หัวใจมันคือศีลสมาธิปัญญา เป็นการเดินทางส่วนบุคคล เป้าหมายก็คือการเป็นพระอรหันต์
ก็คือผู้ที่ดับทุกข์ของตัวเองได้โดยสิ้นเชิง
ถูกต้องครับ ซึ่งแนวทางนี้เองที่แพร่หลายไปทั่วศรีลังกา ไทย พม่า ลาว กัมพูชา จนมีผู้นับถือกว่า 150 ล้านคนในปัจจุบัน
พอฟังเรื่อง Theravada แล้วก็น่าสนใจนะคะว่า การรักษาของเดิมไว้ให้เป๊ะที่สุดกลายเป็นจุดแข็ง แต่ในขณะเดียวกันมันก็ทำให้เกิดคำถามในอีกมุมหนึ่งเหมือนกันว่า ถ้าเป้าหมายมันใหญ่กว่าแค่ตัวเองล่ะ
อืม
ถ้าการตรัสรู้ไม่ใช่เส้นชัย แต่เป็นจุดสตาร์ทเพื่อช่วยเหลือคนอื่นต่อ นี่คงเป็นจุดเริ่มต้นของสายที่สองสินะคะ Mahāyana
เป็นจุดเปลี่ยนทางความคิดที่ยิ่งใหญ่มากครับ และเพื่อจะเข้าใจหัวใจของ Mahāyana เนี่ย ต้องเข้าใจตำนานของพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์
ค่ะ
ท่านตั้งปณิธานไว้เลยว่า จะไม่เข้าสู่นิพพานจนกว่าจะช่วยสรรพสัตว์ให้พ้นทุกข์ได้ทั้งหมด
แต่เรื่องมันกลับไม่สวยงามแบบนั้นใช่ไหมคะ ในตำนานเล่าว่าท่านพยายามเท่าไหร่ ความทุกข์ในโลกมันก็ไม่เคยหมดสิ้นไปเลย
ใช่ครับ จนในที่สุด หัวใจของท่านแตกสลายด้วยความสงสาร ร่างกายก็แหลกเป็นชิ้นๆ เพราะแบกรับความทุกข์ของโลกไว้ไม่ไหว
น่าเศร้ามากเลยค่ะ
ใช่ครับ แต่จุดที่แตกสลายนั่นเอง คือจุดกำเนิดของพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม พระอมิตาภาพพุทธะได้ทรงประกอบร่างของท่านขึ้นมาใหม่
แล้วเป็นยังไงต่อคะ
คราวนี้ให้มีถึง 11 เศียรเพื่อจะได้มองเห็นความทุกข์ได้จากทุกทิศ และมีพันกรอนเพื่อจะได้ยื่นมือไปช่วยเหลือได้พร้อมๆกัน
เป็นภาพที่ทรงพลังมากเลยนะคะ จากความเจ็บปวดที่แตกสลาย กลายเป็นความสามารถในการช่วยเหลือที่ทวีคูณขึ้นไปอีก
นี่คือหัวใจของ Mahāyana เลยครับ มันคือการเปลี่ยนอุดมคติจากพระอรหันต์
ที่มุ่งหลุดพ้นเพื่อตัวเอง
ใช่ครับ ไปสู่พระโพธิสัตว์ คือผู้ที่ตรัสรู้แล้ว แต่เลือกที่จะยังอยู่ในสังสารวัฏเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น
และจะทำได้อย่างไรล่ะคะ ในเมื่อแต่ละคนก็แตกต่างกันมาก
Mahāyana ก็เลยสร้างนวัตกรรมทางความคิดขึ้นมาเยอะมากครับ เช่น แนวคิดเรื่องพุทธภาวะ
พุทธภาวะ
ครับ ที่บอกว่าจริง ๆ แล้วทุกคนมีเมล็ดพันธุ์แห่งการตรัสรู้อยู่ในใจอยู่แล้ว หรืออย่างนิกายสุขาวดีที่เน้นเรื่องความศรัทธาเป็นหลัก หรือนิกายฉาน
อ๋อ ที่เรารู้จักกันในชื่อเซน
ใช่ครับ ที่เน้นการเข้าถึงความจริงโดยตรงไม่ผ่านตัวอักษร แต่จุดเด่นที่สุดของ Mahāyana เลยก็คือความยืดหยุ่นนี่แหละครับ สามารถปรับตัวเข้ากับวัฒนธรรมท้องถิ่นได้ดีมาก จนกลายเป็นนิกายที่มีผู้นับถือมากที่สุดในโลกกว่า 500 ล้านคน
จากศรีลังกาที่ร้อนชื้น ไปจนถึงจีนญี่ปุ่นที่หลากหลาย แต่การเดินทางยังไม่จบ ยังมีอีกสายหนึ่งที่ก่อตัวขึ้นบนหลังคาโลกที่ทิเบต เรื่องราวของวัชรยานหรือยานเพชรนี่เริ่มต้นได้น่าทึ่งมากเลยนะคะ
มาเริ่มต้นรับปัญหาที่ดูเหมือนจะแก้ไม่ได้เลยครับ ราวปีคศ 750 พระเจ้าทีทรงเดเซนของทิเบต พยายามจะสร้างวัดพุทธแห่งแรก แต่สร้างเท่าไหร่ก็พัง
อ้าว
กำแพงถล่มลงมาตอนกลางคืน มีเรื่องเล่าว่าคนงานเจอแต่เรื่องแปลกๆ จนไม่มีใครกล้าทำงานต่อเลย
แล้วที่ปรึกษาของพระองค์ก็กระซิบกันถึงเรื่องวิญญาณและเทพเจ้าท้องถิ่นที่โกรธแค้น ดูเหมือนว่าการเผยแพร่ศาสนาครั้งนี้จะเจอตอเขาอย่างจังเลยนะคะ
ใช่ครับ เป็นปัญหาที่แก้ด้วยวิธีปกติไม่ได้เลย และนี่คือจุดที่เรื่องราวมันน่าทึ่งขึ้นมา เพราะคนที่ถูกเชิญมาแก้ปัญหานี้ ไม่ใช่พระเถระสายอนุรักษ์นิยม แต่เป็นปรมาจารย์สายลี้ลับจากอินเดียที่ชื่อปัทมสมภพ
หรือที่ชาวทิเบตเรียกว่าคุรุรินโปเช่
ใช่ครับ ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์ที่เรียกว่า ตันตระ
คำว่าตันตระนี่สำคัญมากเลยนะคะ มันคืออะไรกันแน่คะ
คือ ตันตระเป็นศาสตร์การปฏิบัติทางจิตวิญญาณขั้นสูงนะครับ ที่ไม่ได้มองว่ากิเลสตัณหา หรือพลังงานทางโลก เป็นสิ่งที่ต้องปฏิเสธหรือกดข่มเอาไว้
อ้าวแล้วให้ทำยังไงคะ
แต่ใช้วิธีการที่ชาญฉลาดในการเปลี่ยนพลังงานเหล่านั้นให้กลายเป็นเชื้อเพลิงบนเส้นทางสู่การตรัสรู้ครับ
โอ้โห แค่แนวคิดก็ต่างจากสองนิกายแรกอย่างสิ้นเชิงแล้ว แล้วท่านทำยังไงคะ ถึงจัดการกับสิ่งที่มองไม่เห็นพวกนี้ได้
แทนที่จะต่อสู้หรือขับไล่ปีศาจเหล่านั้น ท่านกลับเผชิญหน้ากับพวกมันทีละตน แล้วก็ผูกมัดด้วยสัตย์สาบาน
ผูกมัดยังไงคะ
ให้เปลี่ยนจากพลังแห่งการทำลายล้าง มาเป็นพลังในการปกป้องพระพุทธศาสนา ปีศาจร้ายเหล่านั้นก็เลยกลายมาเป็นธรรมปาล หรือผู้พิทักษ์ธรรมนับแต่นั้นมา
สุดยอดไปเลยค่ะ คือไม่ได้กำจัดศัตรูแต่เปลี่ยนศัตรูให้มาเป็นพวก นี่คือหลักการของ Vajrayana เลยสินะคะ พี่บอกว่าสามารถบรรลุการตรัสรู้ได้ในชาติภพเดียว
ใช่ครับ
ฟังดูน่าทึ่งมากแต่ก็แอบสงสัยนะคะว่ามันเหมือนเป็นทางลัดที่อันตรายหรือเปล่าคะ การเข้าไปยุ่งกับพลังงานหรือกิเลสตัณหาโดยตรงแบบนี้ มันมีความเสี่ยงที่จะหลงทางมากกว่าเดิมไหมคะ
เป็นคำถามที่ตรงประเด็นมากครับ Vajrayana ยอมรับเลยว่านี่คือเส้นทางที่ทรงพลังและก็อันตรายมากเช่นกัน
อืม
เปรียบเหมือนการปีนหน้าผาชัน แทนที่จะเดินขึ้นเขาตามทางปกติ มันไปถึงยอดได้เร็วกว่าก็จริง แต่ก็เสี่ยงที่จะตกลงมาได้ง่ายกว่ามาก
แล้วต้องทำยังไงคะ
จึงจำเป็นต้องมีครูบาอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญคอยนำทางอย่างใกล้ชิด แล้วก็ใช้เทคนิคที่ซับซ้อนมาก เช่นการทำสมาธิสร้างมโนภาพว่าตัวเองเป็นพุทธะ การสวดมนตรา หรือการใช้ภาพมันดาล่า เพื่อเร่งกระบวนการเปลี่ยนแปลงจิตสำนึกอย่างก้าวกระโดด
แล้วคำสอนที่ลี้ลับแล้วก็ต้องอาศัยการถ่ายทอดแบบตัวต่อตัวขนาดนี้ แพร่หลายไปทั่วโลกได้ยังไงคะ
น่าเศร้าที่มันเกิดจากโศกนาฏกรรมครับ การรุกรานทิเบตของจีนในปี 1950 และการลี้ภัยขององค์ทไลลามะในปี 1959
อ๋อ
ทำให้วัฒนธรรมอันเก่าแก่นี้พังทลายลง แต่ในขณะเดียวกัน มันก็ทำให้ครูบาอาจารย์ชาวทิเบตต้องกระจัดกระจายไปทั่วโลก และนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้คำสอนที่เคยเป็นความลับสุดยอดนี้ ถูกแบ่งปันให้กับผู้คนนอกทิเบตเป็นครั้งแรก
ซึ่งก็ทำให้เกิดคำถามสำคัญตามมา ว่าเมื่อการปฏิบัติเหล่านี้ถูกแยกออกจากรากเหง้าทางวัฒนธรรมของมัน มันจะยังคงพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงไว้ได้เหมือนเดิมหรือไม่
ใช่ครับ เป็นคำถามใหญ่เลย
ตอนนี้โลกเราเชื่อมถึงกันหมดแล้วสามสายทานที่เคยแยกกันอยู่ ตอนนี้กลับมาเจอกัน เราอาจจะเห็นคนนั่งสมาธิแบบเซนในตอนเช้า แล้วตอนบ่ายก็ไปสวดมนต์แบบทิเบต มันเลยเกิดคำถามว่า นี่เรากำลังเห็นวิวัฒนาการครั้งใหม่ของพุทธศาสนา หรือกำลังเห็นการเจือจางของคำสอนที่เกิดจากการเลือกปฏิบัติแบบผิวเผินกันแน่คะ
สิ่งที่น่าสนใจคือ แม้ภายนอกจะดูต่างกันสุดขั้ว แต่ทั้งสามนิกายยังยอมรับในแกนกลางเดียวกัน นั่นคืออริยสัจสี่และพระรัตนตรัย
อ๋อ ยังมีจุดร่วมกันอยู่
ครับ ความแตกต่างจึงเป็นเรื่องของการเน้นย้ำมากกว่าแก่นแท้ Theravāta เน้นความแม่นยำ มหายานเน้นความกรุณา Vajrayana เน้นพลังแห่งการเปลี่ยนแปลง ทั้งหมดนี้มันไม่ได้ขัดแย้งกัน แต่เป็นการมองเพชรเม็ดเดียวกันจากคนละมุม
แต่มันก็ยังอดสงสัยไม่ได้อยู่ดีว่า แล้วจริงๆ พระพุทธเจ้าท่านตั้งใจจะสอนแบบไหนกันแน่คะ
นี่คือคำถามที่ค้างคาใจชาวพุทธมาตลอด 2,500 ปีเลยครับ แต่การค้นพบทางโบราณคดีล่าสุด อาจจะให้คำตอบที่น่าประหลาดใจ
ยังไงคะ
มีการค้นพบคัมภีร์พุทธโบราณในภาษาคันธารี และสันสกฤตที่เก่าแก่มาก แล้วพบว่าเนื้อหาของมันไม่ตรงกับทั้ง Theravā Mahāyana หรือ Vajrayana แบบเป๊ะๆเลย
เอ้า
มันชี้ให้เห็นว่าจริง ๆ แล้วพุทธศาสนายุคแรกสุด มีความหลากหลายสูงมากอยู่แล้วตั้งแต่ต้นครับ
แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงคะ
บางทีเราอาจจะตั้งคำถามผิดมาตลอดก็ได้ครับ
ค่ะ
บางทีพระพุทธเจ้าอาจจะไม่ได้มีหนึ่งคำสอนสำหรับทุกคน แต่ทรงเป็นสุดยอดครูที่ปรับเปลี่ยนวิธีการสอนให้เหมาะกับอุปนิสัยของผู้ฟังแต่ละคน
อ๋อ
สำหรับคนที่ชอบคำเป็นระบบ ท่านก็สอนแบบ Theravā สำหรับคนที่มีใจเมตตา ท่านก็สอนแบบมหายาน และสำหรับคนที่พร้อมจะก้าวกระโดด ท่านก็มอบเครื่องมือแบบ Vajrayana ให้
ถ้าอย่างนั้น ภาพของพระภิกษุสามรูปในตอนต้น พวกท่านอาจจะไม่ได้เดินกันคนละเส้นทาง แต่กำลังปีนภูเขาลูกเดียวกันจากคนละด้าน แต่สุดท้ายก็มุ่งหน้าไปสู่ยอดเขาเดียวกันที่ทุกเส้นทางจะบรรจบกัน
ใช่เลยครับ ถ้าจะให้สรุปในหนึ่งประโยค Theravā คือ แผนที่ที่แม่นยำและปลอดภัย มหายานคือเข็มทิศที่ชี้หัวใจของเราให้ออกไปช่วยเหลือผู้อื่น
อืม
และ Vajrayana คือเครื่องยนต์เทอร์โบที่เร่งการเดินทางให้เร็วขึ้น ทั้งหมดนี้คือเครื่องมือสำหรับเป้าหมายเดียวกัน คือการเข้าถึงยอดเขานั่นเองครับ
เป็นภาพสรุปที่ชัดเจนมากเลยค่ะ
ดังนั้นคำถามสุดท้ายที่เราอาจจะทิ้งไว้ให้ขบคิดก็คือ แทนที่เราจะถามว่านิกายไหนถูกต้องที่สุด เราอาจจะเปลี่ยนคำถามเป็น นิกายไหนที่สอดคล้องกับจริตและเสียงเรียกในใจของเรามากที่สุด เพราะสุดท้ายแล้ว เส้นทางที่ดีที่สุดก็คือเส้นทางที่จะนำเรากลับบ้านได้นั่นเองครับ